ใบเขียวคืออะไร ปรบมือสิคะ ช็อตเด็ดพิมพิชญารับใบเขียวจากกรรมการเกมเฉือนฝรั่งเศส จากแมตช์ 2 นี้สาวไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมชนะโดมินิกัน และล่าสุดนะก็ชนะฝรั่งเศสอีก แต่มีการเก็บตกจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 ที่กาแล็กซี่อารีนามาเก๊า นัดที่ 2 ที่ทีมลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้อย่างสุดระทึก 3-2 เซต ด้วยคะแนน 25 23 25 21 23 25 20 25 และ 15-7 เก็บชัยชนะนัดที่ 2 ได้ติดต่อกันได้สำเร็จ จะเห็นว่าถ้าใครไม่ดูเสียดายมากเลย เป็นเกมที่เฉือนกันจริงๆเลย โดยเกมนี้ก็มีไฮไลท์ที่ได้ใจแฟนวอลเลย์บอล เมื่อออสบา เนียวเพอร์ผู้ตัดสินชาวตุรกี ได้ชูใบเขียวให้กับบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ หัวเสาคนเก่งทีมชาติไทยที่เกมนี้ทำไป 14 แต้ม ลูกตบ 13 เสิร์ฟเอซ 1 ซึ่งช็อตที่พิมพิชญาได้ใบเขียวนี้มาจากลูกที่เธอบล็อกลูกตบของซาบินี เฮวิจินี ลูกยางสาวแดนน้ำหอมนั่นเอง จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเซตแรก ขณะที่กำลังสูสีไทยตามฝรั่งเศสอยู่ประมาณ 10 กับ 11 คะแนน แต่พิมพิชญายอมรับว่าบอลได้โดนมือเธอออกไปทำให้ทางฝรั่งเศสไม่ต้องเสียเวลา challenge ทำให้เนียวเพอร์ชูใบเขียวให้ตบสาวไทย 25 ปีของเราทำให้ตอนนี้สาวไทยสะสมใบเขียวได้ 2 ใบแล้ว โดยใบก่อนหน้านี้มาจากบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ในเกมพบกับทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกัน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองสำหรับ clean card นั้น หรือใบเขียวถูกใช้มาตั้งแต่วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 รอบสุดท้าย ก็ได้มีการทดสอบการให้ใบเขียวระหว่างการแข่งขันกับทีม แล้วก็นับเป็นครั้งแรกในการแข่งขันระดับนานาชาติ ที่ใบเขียวจะแสดงต่อผู้เล่นที่ยอมรับการ block touch หรือ net touch ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการดูวิดีโอ challenge ที่ไม่จำเป็นนั่นเอง ซึ่งทีมที่ได้รับใบเขียวมากที่สุด จะได้รับรางวัล Fair Play Moment มูลค่า 30,000 เหรียญสหรัฐหรือกว่า 1 ล้านบาท เพื่อแสดงว่าลงแข่งขันอย่างใจสะอาดและยุติธรรม โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีน ในวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้ เวลาประเทศไทยก็คือ 18:30 น.ถ่ายทอดสดทางทีวี 7 HD กด 35 และช่องทางออนไลน์บักกะบูทีวีและช่อง 7 ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ทางเทโลดิจิทัลด้วยนะคะไปติดตามให้กำลังใจสาวไทยกันนะ เราทำใบเขียวได้ 2 ใบแล้ว คนไทยมีน้ำใจแล้วก็ซื่อสัตย์แน่นอนล่ะค่ะ มาเชียร์กันต่อนะคะ อย่าลืมติดตามช่องปักหมุดชาแนลพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ